สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูประจำเดือนมกราคมนะจ๊ะ มาดูไพ่พลังงานของพวกคุณกันเลยค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูขอไพ่พลังงานของพวกคุณค่ะ ไพ่พลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Knight of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญ คุณมีเป้าหมายในเรื่องของความรักชัดเจนมากขึ้นแล้วค่ะ นะคะแล้วคุณก็จะไปกับความสัมพันธ์นี้อย่างระมัดระวังด้วย นะคะชาวธาตุไฟ เหมือนคุณคงรู้ทุกอย่างมาหมดแล้วแล้วก็มีเป้าหมายกับมันแล้วว่าจะต้องไปในทิศทางไหน ทีนี้มาดูกันต่อค่ะสถานการณ์ความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นอย่างไรชาวธาตุไฟเมษสิงห์แล้วก็ธนู สถานการณ์ของความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะกรณีแรกเลยคนรักเก่ากลับมาวนเวียนใช่ไหมแล้วเหมือนมาพูดให้ความหวังอะไรต่างๆกับคุณหรือว่าจะพาคุณไปสู่อนาคตที่ดีหรืออะไรต่างๆนะคะ แต่แล้วความสัมพันธ์นี้มันก็ดูแล้วมัน เหมือนจะหลุดมือขาดง่ายมากนะคะ คุณมีเหตุที่ระหองระแหงกันซะก่อน แล้วทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเกิดปัญหาขึ้นมานะคะอันนี้กรณีแรกนะอันนี้ต่อไปนะคะความสัมพันธ์นี้บางคนบางท่านคุณอาจจะเจอทางออนไลน์นะคะคุยกันนะคะคุยกันไปที่ทางที่ดีคุยกันไปเรื่อยๆนะคะในทิศทางที่ดีแต่สุดท้ายก็ยังเป็นแค่เพื่อนกันไปก่อนนะคะเพราะว่า อดีตเรื่องราวของความรักเก่าอาจจะเป็นของคุณและของเขา มันทำให้ความสัมพันธ์ที่คุณคุยกับคนนี้อยู่มันยังไม่คืบหน้านั่นเอง มันยังไปเรื่อยๆนะคะ ยังอาจจะเป็นแค่เพื่อนๆกันไปก่อน นะคะส่วนคนรักที่คู่ครองที่เป็นคู่ครองกันชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีปัญหากันในเรื่องของบุตรของบริวารต่างๆนะคะช่วงนี้หรือการสื่อสารอะไรกันที่ พูดจากันแบบไม่ค่อยน่ารักช่วงนี้ก็เลยทำให้เกิดการระหองระแหงกันเหมือนกันแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งคือเรื่องการเงินที่ทะเลาะกัน นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะกับ สักครู่ เขาคิดยังไงกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ แฮงแมน พวกคุณอาจจะทะเลาะกันในเรื่องของผลประโยชน์ก็ได้คุณเองอาจจะเป็นฝ่ายที่ support เขามากเลยก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปในทิศทางที่เหนื่อย นะคะ เหมือนคุณรู้สึกคุณเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวนะคะโอเคค่ะทีนี้มาดูกันต่อนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขาคิดยังไงกับคุณ คุณอาจจะมีปัญหากันในเรื่องของระยะทางหรือเปล่าบางคนบางท่านอยู่คนละจังหวัด หรืออยู่ไกลกันมีเหตุทำให้มาเจอกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ เขาเป็นห่วงเรื่องนี้ เขาอยากมาเจอคุณนะเขารู้สึกคบกับคุณแล้วมีความสุขจังเลยอยากเจอนะคะเขาอยากให้ ความยุติธรรมกับคุณในทุกๆเรื่องตัวคุณนี้เองอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วในบางคนบางท่าน และที่เขามีเหตุที่ทำให้ต้องเงียบไปหายไปโผล่ก็เป็นเพราะว่าเขาอยากจะให้ความยุติธรรมกับคุณไม่อยากจะหลอกลวงคุณแต่อีกใจหนึ่งก็ชอบคุณไปแล้ว นะคะ ตอนนี้เขาอาจจะมีปัญหาอยู่กับความสัมพันธ์ของเขาอยู่ด้วยตอนนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณอาจจะขาดขาดหายกันไปบ้าง การสื่อสารต่างๆมันติดขัด แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ Queen One ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะQueen of Wands The Moon ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ เอานี้ก่อนเอาตามสถานการณ์ก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งเข้ามา ตามสถานการณ์ก่อนความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะมันจะเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่เหมือนเพื่อนอะ เหมือนเพื่อนเลยสถานการณ์เหมือนเพื่อนเลยไม่ได้คุยกันแบบจิ๊จ๊ะหวานจ่อยนะคะจนทำให้ความสัมพันธ์นี้อยู่ในภาวะที่อึดอัดตัวคุณเองก็เหมือนเริ่มกลับมาว่าเอ๊ะต้องทำยังไงเขาเป็นอะไรเขาเป็นอย่างนี้ที่หรือเราทำอย่างนี้ไปแล้วเขาไม่ชอบใจหรือเปล่า แต่แล้วโชคชะตาก็จะ นำเหตุการณ์ดีๆมาให้คุณได้รู้ใจเขาแล้วเขาก็จะได้รู้ใจคุณนะคะ เพราะมันจะมีเหตุการณ์ที่คุณทั้งสองคนจะต้องช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันอาจจะมา support กันในเรื่องของสถานการณ์ที่เขาแย่อยู่หรือ support เรื่องเงินหรือ support กันเรื่องของการทำงาน ความสัมพันธ์นี้ก็เลยถูกดำเนินไปในทิศทางที่มันดีขึ้น นะคะ คือไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ให้ ฝ่ายเดียวนะคะคือ จะเป็นผู้รับและผู้ให้เสมอกันแล้วนะคะในเดือนนี้ ทีนี้คุณถามถึงเรื่องถ้าคุณถามถึงเรื่องความรักเก่าใช่ไหม คนคนนี้กลับมาวนเวียนกับคุณก็จริงนะคะแต่ว่าสถานการณ์ของความสัมพันธ์เนี่ยมันจะเหมือนว่าเขาแคร์เหมือนบางทีเขาแคร์บางครั้งเขาก็ดูไม่แคร์ก็จะเป็นแบบเนี้ย มันจะเหมือนกับมี passion ในช่วงแรกแต่ตอนท้ายมันจะ passion มันจะน้อยลง drop ลงนะคะในช่วงประมาณปลายเดือนนะ อ่ะ ต่อไปค่ะ คนโสดค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ว้าวสี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้าไม่ใช่คนโสดจะแต่งงานนะไม่ใช่ใจเย็นใจเย็น อ่ะคุณมีเกณฑ์อาจจะได้พบหรือพูดคุย หรือได้เจอใครจากการที่คุณ ไปเจอไปท่องเที่ยวอ่ะหรือว่า เดินทางก็ได้นะคะหรือว่า ได้เจอใครจากไม่ได้อยู่เฉยๆอ่ะไม่ได้เจอจากออนไลน์ นะคะได้เจอได้พบใครจากการเดินทางแล้วก็ไปถูกใจกัน นะคะ ดีไหมอ่ะ เจอกันโดยบังเอิญด้วยแบบไม่ตั้งใจอ่ะเหมือนมีเหตุการณ์จับพลัดจับผลูทำให้ได้ไปรู้จักเขาคนนั้น นะคะ ทีนี้มาดูสถานะไม่ชัดเจนมาก จ้ะ สี่เหรียญอ่ะให้ดู อ่ะรักตัวเองไว้ก่อนค่ะเพราะว่าเขาก็รักตัวเขาเองเหมือนกันแล้วเขาก็ยังอยากเก็บคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์นี้เพราะว่าคุณเป็นของมีค่านะเอาหมอทุกตรงๆนะคะแต่อย่าไปแปลงเจตนาคำนี้โดยที่แบบด้อยค่าตัวเองนะไม่เอาแต่เพียงแค่ว่า ก็คุณเป็นสิ่งมีค่าเขาก็อยาก ไปต่อกับคุณแต่แค่เขาก็ยังรักตัวเองอยู่คือถ้ามีทางเลือกที่ดีเขาก็เผลอใจที่จะไปมองทางเลือกที่ดีนั้นกว่าได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูกันคนมีคู่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจ้ะ น้อยอกน้อยใจกันเหลือเกินในช่วงนี้แต่สุดท้ายแล้วค่ะมันจะมีโมเมนต์ประทับใจมีโมเมนต์รักแท้เข้ามานะคะ คือกอดกันน้ำตาร่วงอย่างนี้เลย นะคะ ได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ ร้องไห้กอดกันเลยนะคะ เพราะรักมันก็คือรักหลงก็คือหลงอยากถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ ไปแล้วนะคะเพลง รักก็คือรักนั่นแหละนะคะมันมีความรักอยู่ตรงนี้ ถึงจะมีความทุกข์ความเศร้าซ่อนอยู่นะคะแต่สุดท้ายพวกคุณจะได้ปรับความเข้าใจกันร้องไห้ กอดกันปรับความเข้าใจกันนะ จะเป็นโมเมนต์แบบนั้นเลย คนรักชาวธาตุไฟช่วงนี้ sensitive มากนะคะคนรักของคุณมีความเป็น sensitive มากช่วงนี้แต่บทจะแข็งขึ้นมาก็แข็งเอาแต่ใจเหมือนกัน นะคะโอเค อ่ะก็ประมาณนี้นี่คือทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะอ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะคะกับ ถ้าชาวธาตุไฟดีลกับชาวธาตุไฟด้วยกันค่ะ นี่เพลงนี้ขึ้นมาเลยพี่เบิร์ดลิ้นกับฟัน <laughs> ชาวธาตุไฟกับไฟค่ะช่วงนี้นะคะ พลังงานของพวกคุณมันเป็นอะไรที่ลิ้นกับฟันคุยกันนะแต่คุยกันได้ไม่เท่าไหร่แสดงจุดยืนของตัวเองออกมาเลยนะคะลิ้นกับฟันแต่สุดท้ายแล้ว พอได้แสดงจุดยืนหรือความคิดของตัวเองมาปุ๊บโป้ง ก็มานั่งฟัง ความ ก็เขาก็เก็บสิ่งที่คุณพูดเอามาคิดคุณก็เก็บสิ่งที่เขาพูดเอามาคิดแล้วต่างคนต่างก็ปรับปรุงตัวเองขึ้นมาซะงั้นแต่จะไม่พูดนะว่าแบบฉันจะปรับปรุงตัวเพื่อคุณไม่พวกคุณจะทำกิริยาหรือการแสดงให้เห็นซึ่งกันและกันว่า ฉันทำอย่างนี้แหละอย่างที่คุณเคยไม่พอใจเอาไว้ฉันปรับปรุงแล้วนะเขาก็เหมือนกันเขาก็จะเริ่มปรับปรุงค่ะขออภัยในสิ่งที่คุณก็เคยพูดเอาไว้ว่าอย่างเงี้ยฉันไม่ชอบเขาก็จะปรับปรุงให้ แต่จะปรับปรุงกันด้วยเรื่องของการกระทำล้วนๆเลยนะคะไม่ได้มีสัญญาอะไรกันต่างๆฉันจะทำอย่างงู้นอย่างนี้ไม่มี ทีนี้มาดูกันต่อกับ ไฟกับน้ำจ้ะ ไม่แย่นะจริงๆไฟกับน้ำอ่ะดี ความสัมพันธ์ค่ะ คือพลังงานไฟกับน้ำเนี่ย จะเป็นในภาวะที่ว่า ความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะ ถ้าได้ผ่านจุดที่ร้ายจุดที่เสียใจกันมา อยู่ๆจะมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นจากความรู้สึกเก่า ไม่งงใช่ไหมเช่น เขาจะนึกถึงอยู่ๆเขานึกถึงความดีของคุณได้ว่าเมื่อก่อนคุณเคยช่วยเขายังไงคุณเคยอยู่ข้างเขาแบบไหน นะคะ ส่วนตัวคุณก็จะนึกถึงเหตุการณ์เก่าๆว่า ทำไมเขาถึงมาเป็นคนที่ร้ายกับคุณมาถึงทุกวันนี้เหมือนคุณมองย้อนไปในอดีตแล้วเข้าใจถึงเหตุและผลแล้วก็ให้อภัยเขาแล้วความสัมพันธ์ของพวกคุณจะกลับมาอยู่ในโหมดของความสุขอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ประมาณนี้ทีนี้มาดูชาวธาตุไฟกับดินนะ คุณจะละหองละแหงกันนะคะ ละหองละแหงกันมีปัญหากันแต่สุดท้ายพวกคุณจะจบที่ ต่างคนต่างเข้าใจในปัญหาและจะอยู่ตรงนี้ต่อไปคุยกันต่อไปคบกันต่อไปแต่อยู่บนพื้นฐานของการต่างคนต่างรักตัวเองเป็นที่ตั้ง จะไม่ให้ใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบมากกว่ากันนั่นเอง อยู่แบบเท่าเทียม อ่ะ ต่อ ไฟกับลมค่ะ สั้นมากเหมือนกันไฟกับลม พลังงานไฟถ้าพลังงานธาตุลมช่วงนี้คิดอะไรแบบสั้นๆนะทั้งๆที่เขาเป็นธาตุลมช่วงนี้แปลกๆเหมือนกันนะคะในเดือนนี้ เหมือนคิดอะไรแป๊บๆคิดอะไรแบบไม่คิดไม่ค่อยคิดเยอะไม่ค่อยคิดอะไรมากไม่อยากคิดอะไรมากอย่างเงี้ย พลังงานไฟกับลมเหมือนกันค่ะความสัมพันธ์ของพวกคุณจะอยู่ในภาวะที่คบกันไปเรื่อยๆ พอมีเรื่องทุกข์ปุ๊บพวกคุณจะพิพากษาทันทีหรือตั้งศาลขึ้นมาเลยโอเคมีปัญหาอะไรอ่ะ ไม่ได้ไปศาลรัฐธรรมนูญนะไม่ได้มีเรื่องคดีความนะหมายถึงแบบ มีปัญหามีความทุกข์กันปุ๊บ ชาวธาตุไฟกับชาวธาตุลมจะคุยทันทีเคลียร์ทันทีอย่างนี้อย่างนี้นะฉันอยู่ในจุดนี้ได้เธออยู่ในจุดนี้ได้โอเคไหมถ้าโอเคก็ไปต่อไม่โอเคก็โอเคต่างแยกย้าย หาจุดศูนย์กลาง ไฟกับลมจะสามารถหาจุดศูนย์กลางได้เร็วที่สุดในบรรดา ทุกธาตุที่เกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟ ไม่งงใช่ไหม ไฟ ถ้าไฟดีลกับลมจะเป็นธาตุเดียวที่มีปัญหากันแล้วจะหาจุดศูนย์กลางของปัญหาแล้วแก้ไขปัญหาได้เร็วที่สุด นะคะ ในเดือนนี้นะในเดือนนี้ โอเคค่ะอ่ะก็มาดูกันต่อค่ะต่อไปคำถามสุดท้ายนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจะมีใครเข้ามาหาคุณบ้างในช่วงเดือน มกราคมนี้ค่ะ เอาอีกแล้วพวกอกหักมารักกับผมเนี่ยมาอีกแล้วนะคะ กรณีแรกค่ะคนอกหักแน่นอนคนเสียใจคนเพิ่งเกิดปัญหาเรื่องความรักคนที่คุณเคยไปเป็นที่ปรึกษาศิลานีให้กับเขาเกิดปัญหานะทะเลาะกับแฟนโดนตบตีมีปัญหากันมาแล้วก็จะมา เข้ามาหาคุณอาจจะทำเรื่องเดือดร้อนให้คุณก็ต้องระมัดระวัง นะคะแล้วก็อีกคนนึงคือคนที่ไม่ได้ต้องการความรักอะไรมากแต่เขาแค่ต้องการเพื่อนคุยต้องการคนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะคะฉะนั้นยังไม่เจอคอมมิตเมนต์สักเท่าไหร่ คนเหล่านี้จะมาจากคนใกล้ตัวล้วนๆเลยนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคนรักเก่ากลับมาด้วยเห็นไหมคนใกล้ตัวคนรักเก่าค่ะแต่คนรักเก่าในที่นี้ Strength กับ The Lover มา Strength กับ The Lover มาใกล้ชิดกันเนี่ยคนรักเก่าของคุณอาจจะมีตัวเลือกอื่นด้วยไม่ได้กลับมาเพื่อจะกลับมาขอคืนดีกับคุณคนเดียว เลยนะคะ แต่เขาแค่รู้สึกว่านึกถึงคุณอยากกลับมาหาคุณแต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีคุยกับคนอื่นด้วยเหมือนกัน นะโอเคค่ะก็ประมาณนี้นะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ ใครสนใจดวงส่วนตัวนะจ๊ะสแกนที่ QR code ได้เลยนะคะหรือว่ารายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างก็จะมีลิงก์ที่เขียนว่า Line แอดให้กดนะคะ Facebook ก็ไปติดตามกันได้และ Instagram ส่วนตัวแป้งก็ไปติดตามกันได้ แต่ถ้าเป็น ติดต่อดูดวงเป็น Line แอดเท่านั้นนะคะ Line แอดเท่านั้นนะคะ LINE@ เท่านั้นนะคะ @intellectual_99 จ้ะ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ บาย